สวัสดีครับทุกท่านครับ ในตอนนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการดูพยากรณ์อากาศนะครับ เพราะว่าการดูพยากรณ์อากาศถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากกับการวางแผนออกถ่ายภาพ การเลือก location นะฮะที่จะออกไปถ่ายภาพของเรานะครับ โดยเฉพาะการถ่ายภาพ landscape astroscape มีความสำคัญมากที่เราจะต้องรู้จักวิธีการใช้งานการพยากรณ์อากาศนะฮะในวันนี้นะครับผมขอยกตัวอย่าง เว็บไซต์เว็บหนึ่งแล้วกันนะฮะที่ผมใช้บ่อยนะฮะก็เป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานได้ฟรี แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะฮะไปใช้งานบน อุปกรณ์สมาร์ทโฟนของเรานะครับเว็บไซต์เว็บนี้นะฮะมีชื่อว่า Clear Outside นะครับเราสามารถพิมพ์เข้าไปที่เบราว์เซอร์ได้เลยว่าเป็น clearoutside.com แบบนี้นะฮะ พอเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์เนี่ยนะครับดูหน้าตาของมันก่อน มันก็จะเป็น forecast นะครับ ทั้งหมดล่วงหน้า 7 วันนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเวลาที่เราคลิกเข้าไปดูนะฮะมันก็จะ ขยายข้อมูลออกมาให้นะครับ ไล่เป็น ชั่วโมงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมขอดูเป็นวันนี้ก่อนละกันวันแรกนะครับ อันดับแรกนะฮะหลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์เสร็จนะครับ เราจะต้องระบุ สถานที่ก่อนนะฮะว่าเราจะดูพยากรณ์อากาศของ location ไหนนะฮะ วิธีการก็คือ ให้เราใส่ ตัวชื่อของสถานที่นะครับ แล้วก็หรือจะใส่เป็นรหัสไปรษณีย์ก็ได้ หรือจะใส่เป็นเจ้าตัว latitude longitude ก็ได้ แต่ว่าผมอยากจะอธิบายให้พวกเราเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าการพยากรณ์อากาศเนี่ยเขาก็จะมีสถานี ที่กระจายกันอยู่เป็นเมืองนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามเมืองหลักๆ ทีนี้ บางสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยมันไม่มีพยากรณ์อากาศที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ตามปกติแล้วเจ้าตัวอัลกอริทึมของเว็บไซต์หรือแอปพยากรณ์อากาศเนี่ยก็พยายามที่จะดึง location ที่ใกล้ที่สุดมาให้พวกเราได้ใช้งานนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของมัน บางจุด ย้ำอีกรอบ ไม่มีพยากรณ์อากาศที่ตรงนั้นเป๊ะๆนะครับเขาก็จะเอาบริเวณข้างเคียงนะฮะขึ้นอยู่กับว่าตรงไหนมันใกล้ที่สุดนะฮะส่วนต่อมาที่เราจะให้ดูนะครับก็คือ confirm สถานที่มันจะขึ้นตรงนี้นะฮะผมใช้การพยากรณ์ตอนนี้ที่ดัลลัสนะครับที่รัฐเท็กซัสประเทศอเมริกา แถวที่ 2 ตรงนี้ ในส่วนของคนที่จะถ่ายภาพทางช้างเผือกนะครับพูดง่ายๆก็ดูที่ตรงนี้เป็นหลักด้วย แต่ละจุดแต่ละเมืองเนี่ยความสว่างของท้องฟ้ามันไม่เท่ากันนะครับ เราจะดูตัวเลขข้างหน้านี้ก็ได้นะฮะสำหรับ astronomer ก็คือนักดาราศาสตร์นะครับเขาจะดูตรงนี้มันจะละเอียดหน่อย ตรงนี้เนี่ย มันจะบอก 17.38 magnitude นี่คือ estimate sky quality นะครับ หมายความว่า ที่ location นี้นะฮะดวงดาวที่มีความสว่างขนาด 17.38 แมกนิจูดเนี่ยจะเริ่มมองไม่เห็นแล้ว เพราะว่าแสงของเมืองมันสว่างมันจะกวนนะครับเจ้าตัวความสว่างของดวงดาวที่เป็นแมกนิจูดเนี่ยนะครับที่ตัวเลขน้อยๆมันจะสว่างมากนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่ -1 ดวงดาวที่สว่างมากๆเลยเนี่ยมีแมกนิจูดคือ -1 แล้วพอแมกนิจูด0แมกนิจูด1 2 3ไปจนถึง10 20เนี่ยความสว่างของดวงดาวนั้นก็จะน้อยลงไปนะฮะต่อมาตัวนี้ง่ายดีจำตรงนี้ง่ายหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น bottle class มันจะเป็นคลาสถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น1ถึง9คลาส1คือบริเวณที่มีแสงรบกวนจากเมือง น้อยที่สุด นะที่พบบนโลกใบนี้นะฮะเขาใช้ว่าคำว่าโลกใบนี้ ส่วนหมายเลข9ก็คือ บริเวณที่มีแสงรบกวนนะครับหรือ light pollution มากที่สุดที่พบได้ในโลกนี้นะฮะก็คือ9ไม่สามารถที่จะถ่าย ทางช้างเผือกได้แน่นอนนะครับต่อมา ไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูนั่นคือความสว่างของเมืองนะครับปกติผมก็จะดูแค่เนี้ยคลาส9นะครับคลาส5คลาส2คลาส1อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเอาไว้ตัวเลขน้อยๆก็ยิ่งมืดนะครับมีแสงไฟกวนน้อยมากนะครับตัวเลขมากๆมีไฟกวนมากนะฮะ ต่อมา ก็ให้เรามาดูที่ตรงนี้ฮะ มันจะบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วตรงนี้จะบอกในส่วนของพระจันทร์ว่าความสว่างของพระจันทร์กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ 14% ก็ถือว่าสว่างน้อยมันจะบอกด้วยว่าพระจันทร์ขึ้นกี่โมงนะครับขึ้นตอน 9:30 นนะฮะโดยประมาณเนี่ยลูกศรขึ้นแล้วก็พระจันทร์ตกตอน สองทุ่ม43 นะครับแล้วก็จะบอก altitude บอกอะไรต่างๆด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมา ตรงนี้เป็นสเกลเวลานะครับสเกลเวลาสีแดงหมายถึงข้อมูลเมฆ นะฮะสีแดงหมายถึงมีเมฆเยอะ5โมง17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา สีเหลืองหมายถึงมีเมฆน้อย นะครับสีเขียวหมายถึงไม่มีเมฆ แล้วก็ส้มหรือเหลืองนะครับมีเมฆน้อยสีแดงมีเมฆเยอะแถบตรงนี้ หมายถึงความสว่างของท้องฟ้าที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์พระจันทร์นะฮะไม่เกี่ยวกับ light pollution นะ สีเหลืองก็คือกลางวันนะครับสว่างมีดวงอาทิตย์สีส้ม ตรงนี้ก็คือพระอาทิตย์ใกล้ตกพระอาทิตย์ใกล้จะตกนะฮะแล้วก็ สีฟ้าเข้มสีดำนี่ก็คือ ท้องฟ้ามืดนะครับโอเคนะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของ เมฆกันบ้าง Total cloud ก็คือ เป็นการรวมเมฆทั้งหมดนะฮะก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ เรามาดู3คำนี้ฮะ low level cloud นะครับเขาเรียกย่อๆว่า low cloud ส่วนเมฆ medium level cloud นะครับเขาเรียกย่อๆว่า medium cloud เช่นเดียวกันกับ high level cloud เรียกย่อๆว่า high cloud เจ้า3ตัวนี้ มีลักษณะของเมฆที่แตกต่างกันนะครับ อยากให้พวกเรารู้จักไว้หน่อย เริ่มที่ตัวแรกก่อนก็คือเจ้าตัว High Cloud นะฮะ ลักษณะของ High Cloud เราจะสังเกตบนท้องฟ้าเนี่ย มันจะอยู่สูง จาก ระดับน้ำทะเลขึ้นไปจากผืนดินขึ้นไปเนี่ยนะครับประมาณตั้งแต่ 6 กิโลเมตรขึ้นไปนะฮะลักษณะของเจ้าตัว High Cloud หรือเมฆชั้นที่อยู่บนสูงนะครับในชั้นบรรยากาศของเราเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยตัวคริสตัลของไอซ์หรือของน้ำแข็งนะฮะโดยปกติแล้ว High Cloud มันจะเป็นชั้นบางๆนะครับเราจะสังเกตเห็นการเคลื่อนตัวของมันได้ช้าเพราะมันอยู่ไกลนะแล้วก็เป็นแค่ชั้นบางๆแค่นั้นเองนะครับเจ้า High Cloud เนี่ย เวลาที่มี พระอาทิตย์ตกนะครับแล้วทางฝั่งที่พระอาทิตย์ตกขอบฟ้ามันเปิดนะฮะ แสงของพระอาทิตย์จะสะท้อนขึ้นไปข้างบนนะครับทำให้เกิดเป็นสีเกิดขึ้น เป็นสีชมพูเป็นสีแดงสีส้มบางครั้งก็เกิดเป็นสีม่วง นะครับ ในส่วนของ High Cloud เนี่ยมันจะ ไม่มีฝนไม่มีหิมะนะครับต่อมาจะเป็น Medium Cloud เจ้าตัว Medium Cloud เนี่ยนะฮะมันจะอยู่ระหว่างความสูงจากพื้นดินขึ้นไปเนี่ย2 กิโลเมตร จนถึง 6 กิโลเมตรนะฮะเจ้า Medium Cloud ปกติแล้วมันก็จะประกอบไปด้วย ที่ของเหลวนะฮะของเหลวที่เป็นหยดนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำนั่นแหละนะฮะแล้วก็จะมี ผลึก น้ำแข็งปะปนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็บางครั้งเจ้าตัว Medium Cloud มันสามารถที่จะผลิต ฝนหรือหิมะให้ตกอยู่ใต้ Medium Cloud เราบางครั้งเนี่ยเราจะมองขึ้นไปบนฟ้านะครับเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับ สายฝน หล่นลงมาจากเมฆแต่มันหล่นมาแค่นิดเดียวนะครับห่างจากเมฆตรงนั้น ไอ้ตัวตรงนี้เนี่ยมันมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันนะครับ มันเรียกว่า virga ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแต่ว่าไอ้เจ้าฝนแล้วก็หิมะที่มันผลิตที่เราเห็นเป็นสายเนี่ยมันก็จะระเหยหายไปในอากาศไม่สามารถที่จะหล่นมาสู่พื้นดินได้นะครับนั่นก็คือตัว medium cloud เจ้าตัว medium cloud เนี่ยนะครับมันสามารถทำให้เกิดสีของท้องฟ้าได้นะครับถ้ามันมีปริมาณที่พอเหมาะไม่มากจนเกินไปนะฮะ เวลาที่ดวงอาทิตย์ตก นะครับช่วงที่ดวงอาทิตย์อยู่ที่ขอบฟ้า แสงของดวงอาทิตย์ก็จะทำให้ medium cloud เนี่ยมีสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูนะฮะแล้วก็สีที่เป็นสีส้มเหลืองนะครับของแสงของดวงอาทิตย์นั่นคือ medium cloud นะฮะต่อมาถ้าเป็น low cloud low cloud เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะที่ มีธรรมชาติแล้วมีสีดำนะฮะแล้วก็มันอยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปเนี่ย ตั้งแต่ 2 กิโลเมตรลงมาเราจะพบตัว low cloud ลักษณะของ low cloud มันจะประกอบไปด้วย หยดน้ำนะครับแล้วก็มีบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นฤดูหนาวแล้วมีพายุหิมะมันก็จะประกอบไปด้วยตัวหยดน้ำรวมกับ คริสตัลของน้ำแข็งนะครับเจ้าตัว low cloud มันสามารถที่จะผลิต ฝนนะฮะแล้วก็ผลิตหิมะออกมาได้นะครับถ้า low cloud มีปริมาณมากนะฮะมันก็จะทำให้ ท้องฟ้าเนี่ย ค่อนข้างมืดนะฮะมันก็จะปิดท้องฟ้าเช่นเดียวกันกับเมฆทุกชนิดนะฮะถ้ามันมีมากเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ฟ้าเนี่ยมืดปกคลุมท้องฟ้านะฮะแต่ในวันไหนนะครับที่มันมีเฉพาะ low cloud นะฮะ low cloud แสดงว่า มันมีโอกาสที่ฟ้า จะมีแดดส่องลงมานะครับสลับเพราะว่าตามธรรมชาติของ low cloud มันก็จะมีแสงส่องลงมาได้แล้วก็มันมีการเคลื่อนตัวเร็วนะครับแต่ถ้า low cloud เยอะ 80-90% ขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่เราจะมองเห็นภูเขามันก็จะน้อยลงไปอีกเพราะว่า low cloud มันก็อยู่ระดับไม่สูงมากมันสามารถที่จะบดบัง ตัวภูเขาได้ที่สูงตั้งแต่ 2,000 เมตรขึ้นไปเนี่ยนะครับเราก็จะถ่ายภาพได้ยากลำบากนะฮะแต่ว่าถ้ามันมีปริมาณน้อยมันจะทำให้ตัวแลนด์สเคปของเราเนี่ยเกิดความอลังการขึ้นได้นะครับเช่นเดียวกันถ้ามี medium cloud กับ high cloud ปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ทั้งฝั่งพระอาทิตย์ตก หรือฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยฟ้าเปิดนะครับหรือมีเมฆแค่พอประมาณให้แสงมันชิ่งขึ้นไปบนฟ้าได้เนี่ยนะครับวันนั้น ฟ้าของเราเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีสีนะครับให้เราสังเกตง่ายๆเวลาผมที่ไปดูเวลาถ่ายภาพนะฮะผมก็จะดูว่า วันเนี้ย ดูหน้างานแล้วปุ๊บ สมมุติเราถ่ายพระอาทิตย์ตกนะครับช่วงเย็นเราเห็นแล้วว่าฝั่งพระอาทิตย์ตกเนี่ย มัน ฟ้ามันค่อนข้างที่จะเปิดนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามมีเมฆก็คือฝั่งทิศตะวันออกหรืออาจจะเป็นด้านข้างก็ได้วันนั้นมีโอกาสที่ฟ้ามันจะระเบิดนะฮะมันจะฟาดสีถ้ามีเมฆต่ำกับเมฆกลางเนี่ย เมฆตรงนั้นจะติดสีแน่นอนนะครับถ้าขอบฟ้าไม่มีอะไรบังดวงอาทิตย์เลยถ้าเราเห็นแสงดวงอาทิตย์นะครับมันจะเป็นเมฆที่เป็นสีส้มเลยนะฮะสีส้มสีแดงนะครับแต่ถ้า มันมีเมฆสูงนะครับหลังจากที่พระอาทิตย์ตกไปใหม่ๆเนี่ยนะครับกำลังตกนะฮะแสงพระอาทิตย์จะสามารถสะท้อนขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วทำให้เมฆที่เป็นเมฆสูงนะครับบางๆที่กระจายตัวอยู่บนฟ้าเนี่ยเกิดเป็นสีชมพูนะฮะเกิดเป็นสีม่วง ที่ดูแล้วสวยงามนะครับ แต่ถ้าวันไหน นะครับมีเมฆอยู่ทางฝั่งที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นหรือตกนะครับเราก็พยายามเลือกไปถ่ายภาพฝั่งที่เป็นดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตกเพราะโอกาสที่ฟ้ามันจะฟาดไปทำให้เกิดสีอีกฝั่งนึงมันก็จะน้อยลงไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฝั่งที่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกนะฮะถ้ามันมี เมฆสูงนะครับโอกาสที่มันจะฟาดไปถึงอีกฝั่งนึงเนี่ยมันก็จะน้อยแต่ถ้ามันมีเมฆต่ำนะครับ ฝั่งพระอาทิตย์ตกนะฮะมันยังมีโอกาสที่เจ้าตัวแสงของพระอาทิตย์ในช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยนะครับ จะฟาดขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วก็ส่งให้เกิดสีของอีกฝั่งหนึ่งยังมีโอกาสได้อยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ ไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้ 100% นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างในการทำให้เกิดสีของเมฆด้วยนะครับเราก็ต้องพยายามออกถ่ายภาพนะครับถึงแม้บางครั้งเนี่ยเราดูพยากรณ์แล้วมันมีเมฆค่อนข้างมากเราก็ต้องพยายามออกไปนะครับเว้นแต่ว่ามันมีฝนตกเลยนะครับอันนั้นก็น่าจะหมดหวัง นะฮะ ตัวอย่างเช่นในวันนี้นะฮะพยากรณ์ว่ามีเมฆ 77% นะครับแล้วก็เป็นแค่เมฆสูงด้วยมีโอกาสที่จะได้ฟ้าระเบิดค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่า 77% เนี่ยยังมีพื้นที่ว่างให้แสงมันชิ่งขึ้นไปได้เยอะนะครับขึ้นอยู่กับว่ามันไปกองอยู่ทางด้านทิศไหนนะครับนะถ้ามันกองไม่ได้บังในฝั่งของทิศตะวันตกเยอะมากนะครับหรือว่ามันอยู่ทางทิศตะวันตกแต่ว่ามัน ไม่ได้ไปบังแบบดวงอาทิตย์เยอะมากนะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้ฟ้าระเบิดแบบเนี้ยถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้ฟ้าระเบิดได้ฟ้ามีสีสวยนะครับให้ออกไปถ่ายภาพได้เลยนะฮะถ้าเป็นแบบนี้รู้สึกว่าผมจะลืมพูดตรงนี้ไปนะครับไอ้แถบที่3ก็คือแถบตรงเนี้ยที่เมาส์วิ่งอยู่นะครับ มันเป็นแถบที่ บอกพระจันทร์นะครับสีเทาๆตรงนี้ก็คือเราจะมองเห็นพระจันทร์อยู่บนฟ้า นะฮะส่วนสีน้ำเงินนะครับโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยตรงนี้ไม่มีพระจันทร์นะครับให้เราลองเทียบดูนะว่าพระจันทร์ขึ้น 9 โมงเช้าใช่ไหมตก 2 ทุ่ม 43นี่ประมาณ 2 ทุ่ม 43มันก็จะตกนะฮะแล้วมันก็จะไปขึ้นอีกวันรุ่งขึ้นนะฮะพระจันทร์ขึ้นของอีกวันหนึ่งที่ตรงนี้ที่เป็นสีเทา นะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของเมฆแล้วก็พระจันทร์นะฮะเรามาดูอีกอันนึงนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้หมอกนะครับหมอก แล้วก็อะไรอีก precipitation ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมีการควบแน่นว่าจะเป็นหยดน้ำหรือจะเป็นหิมะบอกตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะฮะแล้วก็จะบอกลมนะฮะลมความเร็วลมว่ามีความเร็วเท่าไหร่ลมพัดทิศทางไหนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นน้ำแข็งไหมที่พื้นนะครับตรงที่มีน้ำแน่นอนว่าถ้าอุณหภูมิมัน ต่ำกว่าศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะ frost นะครับบางทีถ้ายังไม่ต่ำจากศูนย์เท่าไหร่เซลเซียสนะฮะแต่ถ้ามีอิทธิพลของลมมันก็อาจจะเกิดน้ำแข็งได้นะครับ feel like ตรงนี้ก็คืออุณหภูมิที่เราสัมผัสได้จริงๆนะครับ มันพยากรณ์ว่า2แต่ว่ามีลมมีแรงต่างมาทำให้ อุณหภูมิที่แท้จริงมันต่ำลงไปได้อีกนะครับอันนี้การควบแน่นเป็นหยดน้ำนะฮะจะสัมพันธ์กับความชื้น หลักๆที่เราต้องดูนะครับคือนี่ เมฆนะฮะแล้วก็พระจันทร์ รวมถึง precipitation นะครับว่ามันจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนหรือเมฆหรือเปล่าหรือหิมะหรือเปล่านะฮะ ทีนี้ผมย้อนกลับไปในส่วนของ location หน่อย ให้เราลองใช้การหา location นะครับผมเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งแล้วกันฮะสมมุติว่าผมค้นเป็นสถานที่ Lone Pine นะครับ สามารถใช้ภาษาไทยได้นะฮะ สามารถใช้ได้แต่ว่า location ที่ให้เลือกอาจจะน้อยหน่อยนะครับ Lone Pine ปึ๊บ ผมจะไป Lone Pine ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ เวลาที่เราใส่ location ถ้าเราใช้งานบนคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะแม่นยำนะครับ แต่ถ้าเราใช้งานบนแอปพลิเคชันในมือถือ ให้เราจำไว้นะฮะว่า location ที่มันอยู่ในแอปมือถือเนี่ย นี่คือข้อเสียอันหนึ่งของแอปนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยฉลาด เวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นอะไรมาให้เต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกที่เราคิดว่าใกล้เคียง จากนั้นนะครับ ให้เราตรวจสอบ latitude กับ longitude ด้วยว่ามันใกล้เคียงกับ location นั้นๆที่เราต้องการหาหรือเปล่า วิธีการดู latitude longitude ก็ไม่ยากครับ ให้เราเปิด Google Map ขึ้นมานะฮะ ผมเปิด Google Map นะครับ แล้วพิมพ์สถานที่ที่เราจะไปนะฮะ ผมพิมพ์ว่า Lone Pine California มันก็จะขึ้นมา จากนั้นนะฮะ ให้เราเอาเมาส์นะครับไปปักบงแถวๆเนี้ยนะฮะ ปักไปเลย พอเอาเมาส์ไปคลิกหนึ่งทีนะครับ นี่ มันจะขึ้น coordinate มาให้ด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมี latitude กับ longitude เท่าไหร่ มันเขียนว่า 36.59 กับลบ 118.06 ผมก็ไปเทียบดูนะฮะ ว่าใกล้เคียงไหม 36.6161 ใกล้เคียงนะครับ ลบ 18.06 ใกล้เคียง แสดงว่าถูกต้องนะฮะ ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ย คลิกเข้าไปอีกทีนึงมันจะบอก latitude กับ longitude ให้เรา confirm นะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าถ้าเป็น Lone Pine นะฮะ ใน Lone Pine มันจะเป็นคลาส4นะครับ เมื่อเทียบกับในดัลลัสคือคลาส9แสดงว่าที่ Lone Pine มันมืดกว่าแน่นอนนะครับ ถ้าเราออกจากตัวเมืองมันก็จะยิ่งมืดกว่านี้นะฮะ แล้วก็เราลองดูพยากรณ์อากาศนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีเมฆ medium cloud กับ high cloud อันนี้ถ่ายแล้วมีโอกาสได้ฟ้าระเบิดสูงมากนะครับสองอันนี้ นี่มีเมฆกำลังดีเลยนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกครับ ไม่มีหิมะนะฮะ ไม่มี แล้วก็ผมเลื่อนไปอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูวันนี้ นี่วันนี้น่าสนใจ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับประมาณ 7-8%ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ น้อย เพราะตามปกติแล้วที่ Alabama Hills นะครับ หรือ Eastern Sierra เนี่ย ที่เมืองเนี่ยนะฮะ มันไม่ค่อยมีฝนนะครับ ปีปีหนึ่งมีฝนตกน้อยมากนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกที่เราจะต้องดู ก็ไม่มีนะฮะ ครบแล้ว มันก็จะพยากรณ์ 7 วัน แล้วมันก็จะอัปเดตพยากรณ์อากาศค่อนข้างถี่นะครับสำหรับในตัวเว็บ Clear Outside ตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็คิดว่าที่ผมบอกไปเนี่ย มันก็น่าจะครบถ้วนและสำหรับการอ่านพยากรณ์อากาศในเบื้องต้นนะฮะ แล้วหวังว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์สำหรับการออกถ่ายภาพนะครับให้มากที่สุดนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ